ครับเรียนคณะกรรมการตัดสินการประกวด หน่วยงานดีเด่นประจำปี 2564 สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร ที่ 5 จังหวัดสงขลากับผมนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติให้มากล่าวต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่าน ในการตัดสินการคัดเลือกหน่วยงานดีเด่น ปี 2564 ในวันนี้ ในนามของจังหวัดนราธิวาส และในนามของพี่น้องประชาชนรวมทั้ง พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาส ต้องกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับวันนี้ที่ให้โอกาส จังหวัดนราธิวาสได้ ส่งหน่วยงานที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนั่นคือสำนักงานการเกษตรจังหวัดนราธิวาสเข้าสู่การประกวดสำนักงานดีเด่นในปีนี้ ผมขอเรียนว่าในห่วงที่ผ่านมานั้น การทำงานของ สำนักงานเกษตรจังหวัดนราธิวาสนั้นเนี่ย มีส่วนอย่างยิ่งในการที่จะผลักดันนโยบาย ของรัฐบาลนโยบายของจังหวัดและนโยบายของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะนโยบายของกระทรวง เกษตรและสหกรณ์ ในการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรในหลายๆด้านที่ผ่านมา ที่สำคัญที่สุด ในปี 2564 และปีที่จะถึงต่อไปข้างหน้านั้นเนี่ยจังหวัดนราธิวาสได้มีเรื่องที่สำคัญที่จะต้องมอบหมายให้กับทางสำนักงานเกษตร จังหวัดนราธิวาสในการเป็นหน่วยงานหลักขับเคลื่อนนั่นคือ การกำหนดนโยบายเรื่องของจังหวัดนราธิวาสเป็นเมือง ของลองกอง หรือเรียกว่า นราธิวาสเมืองแห่งลองกองหรือนราธิวาส ลองกองซิตี้ซึ่งเราจะส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรที่มีอาชีพทาง ด้านการปลูกลองกองนั้นเนี่ยได้ขยายเนื้อที่การปลูกลองกองให้เป็นเกษตรแปลงใหญ่ให้ได้ในอนาคต ซึ่งขณะนี้ มีพี่น้องเกษตรกร ที่ ได้ปลูกลองกองนั้นให้ความสนใจและก็จะเข้ามา สู่ แนวทางของการขยายตัว ในเรื่องของลองกอง สำคัญที่สุดคือการยกระดับคุณภาพราคาให้ มีมูลค่าที่สูงกว่าในอดีตที่ผ่านมา และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือการพัฒนา ความโดดเด่นของ เอกลักษณ์ของลองกองจังหวัดนราธิวาสซึ่งเป็น ที่เลื่องชื่อ ใน การ รับไปบริโภคในพื้นที่ต่างๆเป็นที่ยอมรับว่าเป็นลองกองที่มีความแตกต่าง และก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวดังนั้นในปี 2564 และปี อนาคตข้างหน้าเราจะผลักดันจังหวัดนราธิวาสเป็นเมืองแห่งลองกอง ซึ่งทางจังหวัดนราธิวาสก็ต้องระดมสรรพกำลัง แต่ที่สำคัญที่สุดคือเราต้องใช้ทีมงานของเกษตรจังหวัดนราธิวาสเป็นหน่วยขับเคลื่อน ในนามของจังหวัดนราธิวาสก็ขอเรียนให้ท่านคณะกรรมการทราบว่าการทำงานร่วมกันของทีมงานของสำนักงานเกษตรจังหวัดนราธิวาสและส่วนราชการต่างๆมันเป็นไปด้วยดีตลอดในช่วงที่ผ่านมาทำให้การทำงานในเรื่องของการแก้ปัญหาสินค้าของเกษตรกรหรือการพัฒนาเทคนิคต่างๆ ให้ความรู้ก็ดีกับพี่น้องเกษตรกรเป็นไปได้อย่างทั่วถึงต้องกราบขอบพระคุณ และขอสนับสนุนให้สำนักงานเกษตรจังหวัดนราธิวาสได้รับการคัดเลือกในปีนี้ครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ